ขยี้ตารัวๆ ภาพนี้ณเดชน์ทำเอาฮาหนักมาก ลุคนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆทำเอาแฟนคลับฮาท้องแข็งรับปีใหม่กันเลยล่ะค่ะ กับลุคชวนขยี้ตาของพระเอกซุปตาอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ เมื่อล่าสุดพ่อแบรี่ได้เผยภาพชายคนหนึ่งยืนกินไอติมสุดฟิน เดินช้อปปิ้งอย่างแฮปปี้ พร้อมข้อความระบุว่าจะปีใหม่แล้วมองย้อนไปสิมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้าม มันสวยงามมากเลยนะครับ รักษาสุขภาพของหัวใจ เตรียมตัวสนุกไปกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงแม้เราไม่รู้ซ้ำว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แฮชแท็ก อย่าถามว่าลุงคนนี้ใคร งานนี้บรรดาแฟนๆ ถูกอกถูกใจกันยกใหญ่แห่กันเข้ามากดไลค์แถมคอมเมนต์กันรัวๆ กับความขี้เล่นของหนุ่มณเดชน์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งลุคที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆและขอ Happy New Year กับทุกๆท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ เฮงเฮงรวยรวยรับปีฉลูทองค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ